ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไปขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง วันนี้เป็นวันแรกสำหรับเดือนมกราคม วันที่เท่าไรอาจารย์ น่ากลัวหวยออกนะ <laughs> เป็นนั้นว่า วันนี้ก็เริ่มต้นเจริญกรรมฐานพ.ศ. 2533 ก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทในด้านมรณานุสติ เพื่อมรณานุสตินี่มีความสำคัญมาก เพราะหากว่าถ้าเราลืมความตายความประมาทมันก็มี ถ้าทุกคนไม่ลืมความตายก็ไม่มีความประมาท แต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นก็ขอย้ำตอนต้นก่อน เพราะว่าวันนี้บรรดามีท่านพุทธบริษัทบางท่านตอนกลางวัน เขียนมาบอกว่าเจริญกรรมฐานมาหลายปี ไม่มีสมาธิแนบแน่นคือสมาธิไม่ทรงตัว อยากจะทราบว่าเจริญกรรมฐานกองไหนจึงจะดี ที่จะบอกกับจริต ก็ขอพูดเป็นส่วนกลาง ว่าถ้าเรามุ่งเจริญกรรมฐานเอาเฉพาะสมาธิอย่างเดียว ผลที่มันจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีผลน้อยมาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจมั่น ยังไม่สามารถตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งได้ ถ้าเรายังไม่สามารถตัดกิเลสอย่างหยาบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์สาม ถึงแม้ว่าจะมีฌานสมาบัติสูงขนาดไหนก็ตามเราก็ยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิ ก็ดูตัวอย่างท่านเทวทัต ท่านเทวทัตทรงสมาธิได้สูงมาก จนกระทั่งสามารถทรงอภิญญาโลกี คำว่าอภิญญาโลกีหมายถึงอภิญญาห้ายังไม่สามารถตัดกิเลสได้ จะสามารถแสดงฤทธิ์ได้ในที่สุดกิเลสจะเผาผลาญพระเทวทัต ต้องลงอเวจีมหานรก ฉะนั้นการที่บรรดาแต่พุทธบริษัทเจริญพระกรรมฐานหวังผลจริงๆก็คือให้มุ่งตัดสังโยชน์สาม ด้วยการเจริญสมาธิจริงๆโดยมากจะไม่เข้าใจว่าก็ทำจบตรงไหน ต้องหาจุดจบของสมาธิเป็นตอนตอน ตอนแรกของการเจริญสมาธิเพื่อหวังหาจุดจบ ก็คือ หวังต้องตั้งใจทำลายสังโยชน์สามด้วยการ สังโยชน์สามประการก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ ใครเคยเสียงอยู่ตรงนั้น สกายทิฏฐิ คือมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา แต่ถ้าอารมณ์มีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆก็เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ก็สูงเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐานเบื้องต้น ถ้าจะมีความรู้สึกในร่างกายว่าร่างกายเป็นของสกปรก เป็นสิ่งโสโครกสกปรกทุกจุดและการ32ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก อย่างนี้ก็เป็นปฏิปทาพระอนาคามีและพระอรหันต์ ก็จะสูงเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตอนต้น ก็ขอนำอารมณ์ตอนต้นจริงๆมาใช้กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านเคยมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเรามันต้องตาย ให้มีความเข้าใจว่าความตายมีกับเราเสมอ อย่าเพิ่งนึกว่าเวลานี้เรายังไม่แก่เราไม่ตายอันนี้ไม่จริง คนที่เกิดมาที่หลังเราเป็นเด็กเล็กๆก็ตายก่อนเราไปเยอะแยะ คนที่มีชีวิตมีความรุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ตายไปเยอะแยะ คนที่เกิดก่อนเราตายไม่แปลกเพราะเกิดก่อน แต่สำคัญคนเกิดรุ่นกับเราและที่หลังเราก็ตายที่เป็นของแปลก คำว่าแปลกหมายความว่าถ้าเราจะเมาชีวิตอยู่คิดว่าเรายังแก่ไม่พอดี ยังไม่แก่บ้างแก่ไม่มากเกินไปบ้างเรายังไม่ตายอย่างนี้ก็ไม่ถูก เพราะข้อความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีสัญลักษณ์ จะบอกว่าคิดว่าคนเราเกิดมาต้องมีอายุ100 ปีตายมันก็ไม่จริง จะคิดว่าอายุ75 ปีตายตามอายุไขมันก็ไม่จริงไม่แน่นักคนที่ตายก่อนต้องถือไป ก็จึงพระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำไว้คิดว่าเราอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ แต่ว่าการที่คิดว่าเราจะตายวันนี้ก็จึงอย่าท้อใจจะคิดว่าเราจะตายแล้วไม่ทำอะไรนั่นก็ไม่ถูก ให้คิดว่าถ้าหากว่าตายวันนี้เราจะไปไหน เราจะไปสวรรค์หรือว่าเราจะไปพรหมโลกหรือเราจะไปนิพพาน หรือว่าเราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ตั้งใจไว้ ถ้าตั้งใจอยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ให้ปฏิบัติในกำหนด10 ประการ ถ้าตั้งใจคิดว่าจะไปสวรรค์ก็ถือธรรมะของสวรรค์สมการคือหิริโอตตัปปะ ที่เรียกว่าเทวธรรม หิริความละอายกับความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลความชั่วใจผล ถ้ามีอารมณ์อย่างนี้เกิดเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้ากันแน่ ถ้าคิดว่าเราจะไปพรหมก็ทรงอารมณ์ความเป็นฌานไว้ ให้อาศัยกำลังเป็นฌานในปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้าง ตามกำลังถ้าเราทรงอารมณ์ปฐมฌานได้อย่างหยาบแล้วก็เป็นพรหมชั้นที่หนึ่ง ทรงอารมณ์เป็นปฐมฌานอย่างกลางก็เป็นพรหมชั้นที่สอง ก็ทรงอารมณ์ปฐมฌานอย่างละเอียดก็เป็นพรหมชั้นที่สามอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าเราต้องการปณิพาน ถ้าเราคิดว่าวันนี้ถ้าเราตายเราจะไปนิพพานก็ตั้งความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มด้วยความทุกข์ ความทุกข์ที่มีจริงๆกับเราก็คือร่างกายเป็นเหตุ ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวความหิวที่เป็นทุกข์มันก็ไม่มีกับเรา ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ก็ไม่มีกับเรา ความเหนื่อยยากในประกอบกิจการงานต่างๆก็ไม่มีกับเรา ความปรารถนาไม่สมหวังก็ไม่มีกับเราถ้าไม่มีร่างกาย การป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มีกับเราจนในที่สุดความตายก็จะไม่มีกับเราเพราะเราไม่มีร่างกาย ตอนนี้ถ้าว่าเรายังเป็นคนมีร่างกายอยู่ในเวลานี้เราจะคิดยังไงเพื่อเราจะมีร่างกาย ก็หันเข้ามาตั้งต้นตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มจากอารมณ์คิดว่าความตายอาจจะมีกับเราวันนี้ก็ได้ นี่เป็นการตัดสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ที่เข้าไปตัดสังโยชน์ข้อที่สองคือวิจิกิจฉาความสงสัยในพระไตรสรณาคม คือสงสัยความดีพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็ตัดความสงสัยที่ด้วยปัญญาคิดว่าพระพุทธเจ้าเราควรยอมรับนับถือไหม พระธรรมคำสั่งสอนพระองค์เราควรยอมรับนับถือไหม พระอริยสงฆ์สาวกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรยอมรับนับถือไหม ในความจริงสังโยชน์ข้อที่สองเข้าใจว่าเป็นที่ไม่หนักของบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าทุกคนที่มาอยู่นี่ก็แสดงว่ามีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อยู่แล้ว ก็เป็นของไม่ยากแต่ก็ตั้งใจให้มั่นคงก็แล้วกัน ในเมื่อเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ โดยเฉพาะพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ เมื่อเราถือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉพาะพระเจ้าองค์เดียวก็พอ คำว่าพอก็หมายความว่าถ้าเรายอมรับนับถือท่านจริงๆเราตายจากชาตินี้เราจะไปอบายภูมิไม่ได้ คำว่าอบายภูมิก็คือหนึ่งนรก สองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน ถ้าหากว่าเรายังนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่กำลังใจเข้มแข็งและในใจกำลังใจอ่อนก็ตาม ก็เป็นอันว่าทุกคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่แล้วก็ตาย คนนั้นจะลงอบายภูมิไม่ได้ ถ้าถามว่าถ้าหากว่าเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำบาปมาก่อนจะลงอบายภูมิไหม ก็ต้องตอบว่าต้องแยกกัน กรรมที่เป็นกุศลกับกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลไม่พร้อมกัน ถ้ากรรมที่เป็นกุศลให้ผลก่อนเราไปสู่สุคติก่อน ถ้ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลก่อนเราไปสู่ทุคติก่อน แต่ขึ้นที่ว่ากรรมทั้งสองรายการในบรรดาแต่พุทธบริษัทเราไม่สามารถจะหนีพ้น ถ้ากำลังใจของเรายังอ่อน ถ้าเรามีความเข้มแข็งดีในเรื่องบุญกุศลทรงตัวเป็นต้นว่าเป็นพระโสดาบันขึ้นไป อย่างนี้เราสามารถหนีกรรมที่เป็นอกุศลได้ โดยไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระโสดาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจึงเข้าชื่อว่าเข้าเขตปณิพาน ฉะนั้นถ้าจะเป็นพระโสดาบันได้จริงๆต้องตัดศีลปตปรามาสอีกตัวหนึ่ง คำว่าศีลปตปรามาสคือรักษาศีลไม่จริงจัง เราก็กลับมาเป็นคนรักษาศีลจริงจังเสีย นั่นหมายความก็ไล่เบี้ยว่าศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่งปานาไม่ฆ่าสัตว์ สองอทินนาทานเราไม่ลักทรัพย์สามกาเมสุมิจฉาจารไม่ละเมิดความรักของใคร สี่มุสาวาทไม่โกหกมุตห้าสุราเมรัยเราไม่ดื่ม ทั้งห้าประการนี้เราถ้าสามารถปฏิบัติได้ทรงตัวก็ชื่อว่าเป็นพระโสดาบัน ไม่ยาก พอย้อนอีกครั้งหนึ่งว่าพระโสดาบันมีอะไรบ้างคือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ต้องตาย ไม่ประมาทในชีวิต สองวิจิกิจฉาตัดความสงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เสีย นั่นหมายความยอมรับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ แล้วสามศีลปตปรามาสรักษาศีลให้ครบถ้วน ความจริงพระโสดาบันพระพุทธเจ้าบอกว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีสำคัญที่ศีล ว่าสกายทิฏฐิความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายเรามีความรู้สึกกันอยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ถ้ามันทุกคนบรรดาแต่พุทธบริษัทที่มาบำเพ็ญกุศลที่นี่ก็ตามที่อื่นก็ตาม ทุกคนก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันจะต้องตายอยู่แล้ว แต่บริการที่สอนกันยอมรับนับถือพระไตรสรณาคมคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสงฆ์ อันนี้ก็มีแก่บรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนอยู่แล้ว แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือข้อที่สามสังโยชน์ข้อที่สาม คือว่าศีลปตปรามาสพยายามควบคุมกำลังใจ ว่าขึ้นที่ว่าการฆ่าสัตว์ก็ดี การลักทรัพย์ก็ดี การประพฤติผิดในกามก็ดีการพูดมุสาวาทก็ดีการดื่มสุราเมรัยก็ดี จะไม่มีแก่เราทุกวัน ตั้งใจไว้ตอนต้นแต่เช้าว่าวันนี้ทั้งวัน เราจะไม่ละเมิดศีลห้า ก็ตั้งใจระมัดระวังไว้แต่ความจริงใหม่ๆมันก็เผลอ มันก็อาจจะเผลอละเมิดสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งเข้ามา หลังจากนั้นก่อนจะหลับแล้วก็ทบทวนใหม่ว่าตั้งแต่เช้าถึงเวลานี้เราละเมิดศีลข้อใดบ้าง ถ้ามีความรู้สึกว่าละเมิดในศีลข้อใดข้อหนึ่ง ก็คิดใหม่ว่าเราจะไม่ละเมิดศีลต่อไป อันนี้เป็นลีลาของการคิด เพราะว่าพระโสดาบันก็ดีสกทาคามีก็ดีมีกรรมฐานไม่หนัก ใช้เฉพาะอนุสติอย่างเดียวพอ ไม่ต้องใช้ฌานสมาบัติเรื่องสูง คำว่าอนุสติเราตามนึกถึงก็คือหนึ่งนึกถึงความตาย สองนึกถึงพระพุทธเจ้า สามนึกถึงพระธรรม สี่นึกถึงพระอริยสงฆ์ห้านึกถึงศีล เท่านี้นะ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติได้ตามนี้เป็นของไม่หนัก ทุกคนสามารถจะหนีกฎของกรรมได้ คำว่าหนีกฎของกรรมก็หมายความต้องตายจากความเป็นคน เมื่อตายจากความเป็นคนแล้วโทษแห่งปาณาติบาตการฆ่าสัตว์จะไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษจาทินาทานการโกงเขาบ้างลักขโมยเขาบ้างจะไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษจากการเมสุมิจฉาจารที่ละเมิดความรักของบุคคลอื่นก็ไม่สามารถลงโทษเราได้ โทษมุสาวาทที่เคยกล่าววาจามดเท็จก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ โทษจากการดื่มสุราเมรัยก็ไม่สามารถจะลงโทษเราได้ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพระโสดาบันลงอบายภูมิไม่ได้ ถ้าหากถามว่าใครห้ามก็ต้องตอบว่ากฎของกรรมคือความดีห้าม ถ้าพระโสดาบันลงไปนรกขุมไหนขุมนั้นไฟดับ สัตว์นรกทั้งหมดก็จะมีแต่ความสุขฉะนั้นเขาจึงห้ามพระโสดาบันลงนรก พระโสดาบันก็จะทรงตัวได้แค่หนึ่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ สองเป็นเทวดาและสามเป็นนางฟ้าสี่เป็นพรหมแล้วนอกจากนั้นก็ขึ้นนิพพานไป นี่เป็นว่าเป็นกรรมฐานอารมณ์คิดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้อนุสติคิดให้ทรงตัว ตอนนี้เวลาฝึก อารมณ์ให้ทรงตัวก็ใช้อานาปานสติเป็นพื้นฐาน คำว่าอานาปานสติคือรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญมาก เพราะว่าเป็นกรรมฐานระงับอาการฟุ้งซ่านของจิต แต่การฟุ้งซ่านของจิตที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านจะสามารถบังคับให้จิตทรงตัวเฉยๆ โดยไม่มีอารมณ์แทรกนั้นเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของเรา คบกับนิวรณ์ทั้งห้าประการมาเป็นอสงไขยกัป มันนับกลับไม่ถ้วน อยู่ๆแล้วประเดี๋ยวเดียวจะมาบังคับให้จิตไม่คบนิวรณ์นี่เป็นไปไม่ได้ถ้าคำว่านิวรณ์ ญาติโยมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่านิวรณ์คืออะไรก็เขาบอกว่าสักหน่อยหนึ่ง คำว่านิวรณ์พระพุทธเจ้าทรงแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง เพราะว่าการเจริญกรรมฐานเราต้องมีครบทุกอย่างหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ สองต้องมีสมาธิตั้งมั่น สามต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณนั้นแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงคือยอมรับนับถือความเป็นจริง นี่เราต้องมีทั้งสามอย่างถ้าบังเอิญนิวรณ์เข้ามาแทรกใจ นิวรณ์จะเข้าทำลายปัญญา แปลว่านิวรณ์ทำลายปัญญาและปัญญาไม่ทรงตัวสมาธิก็ตั้งตัวไม่ได้ เมื่อสมาธิตั้งตัวไม่ได้สิ่งก็งอนแง่นไม่สามารถจะทรงตัว ยันของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะทำสมาธิให้ดีจริงๆอันดับแรกให้ระงับจิตใจไม่คบนิวรณ์ชั่วขณะก่อน คำว่านิวรณ์แปลว่ากิเลสหยาบที่ทำยายถอยหลังนั้นมีห้าอย่าง คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ไอ้นี่เราตัดจะไม่ได้จริงๆจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระอนาคามี ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีเราตัดไม่ได้ต้องระงับชั่วคราว และก็อีกสองอารมณ์ไม่พอใจ ทั้งสองอย่างนี้ความรักก็ดีความไม่พอใจก็ดีถ้าเรายังไม่เป็นอนาคามีเมื่อไรก็ตัดไม่ได้ นี่ยังไม่ถึงอนาคามีแล้วก็ไม่คิดถึงมันชั่วคราว แต่ข้อที่สามความง่วงข้อที่สี่ความฟุ้งซ่านของจิตข้อที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ รวมความว่าขณะที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะทำสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ ในเวลานั้นจะระมัดระวังอย่าให้นิวรณ์เข้ามาแทรก แต่ก็อย่าลืมนะ ถึงยังไงยังไงมันก็แทรกได้ ตัวที่แทรกตัวมีความสำคัญคืออุทธัจจะกุกุจจะตัวฟุ้งซ่านและรำคาญนิวรณ์ตัวที่สี่ แต่ถ้าเราฝึกไม่ได้วิชาสามเรื่องปัญญานิวรณ์ตัวสุดท้ายมันจะแทรกคือตัวสงสัย ถ้าปฏิบัติในขั้นสุขของตัวนี้สำคัญตัวที่สามคือตัวอุทธัจจะกุกุจจะตัวที่สี่นะ ก็รวมความว่าขึ้นชื่อว่านิวรณ์ในเมื่อเราไม่ถึงพระอนาคามี เราไม่สามารถตัดนิวรณ์ที่หนึ่งหรือสองได้แล้วก็ไม่ครบชั่วคราววิธีไม่ครบ ก็คือไม่นึกถึงมันเสียเลย อันดับแรกก่อนที่ทำสมาธิจิตคิดซะก่อน ก่อนทำสมาธิคิดซะก่อนให้อารมณ์ทรงตัว เพื่อว่าเราตายไปเวลานั้นตายต่อภายหลังเราจะไม่ลงอบายภูมิ เคยคิดว่าชีวิตนี้มันมีความตายในที่สุดแต่ความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายสามารถจะตายเวลานี้ก็ได้ ถึงถ้าจะตายเวลานี้แล้วก็ไม่ว่าอะไรตามธรรมดาเกิดมาต้องตาย แต่ก่อนจะตายแล้วขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เอาจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งให้แน่วแน่ซะก่อน นอกจากนั้นเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ศีลมีอะไรบ้างปาณาติบาตเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานเราจะไม่ลักทรัพย์กาเมสุมิจฉาจารจะไม่ละเมิดความรักของใคร และมุสาวาทเราจะไม่โกหกมดเท็จสุราเมรัยเราจะไม่ดื่มตั้งใจคิดว่าเราจะทรงความดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่างนั้นคิดอย่างนี้พอจิตสบายก็เริ่มใช้อานาปานุสติ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้าเอาจิตเข้ารับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าเวลานี้หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้หายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่แค่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกโดยไม่ต้องภาวนาเลยก็อานิสงส์สูงมหาศาล อันนี้ตามธรรมดา การเจริญกรรมฐานต้องมีคำภาวนา คำสำหรับคำภาวนาในบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาจะไม่บังคับการภาวนาของบุคคลผู้ใด เพราะถือว่าคำภาวนาทุกอย่างมีผล จะสามารถโยงจิตเป็นสมาธิ แต่ว่าท่านผู้ใดถ้าไม่เคยใช้คำภาวนามาก่อน ถ้าใช้มาก่อนคล่องแบบไหนไม่ต้องเปลี่ยนปฏิบัติตามนั้น ถ้าไม่เคยมาก่อนจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธเพราะเป็นพุทธานุสติ หายใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกนึกว่าโธ หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกตรงเธออย่างนี้เราคิดว่าเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์เข้ามากวนใจ ถ้าสักว่าเดี๋ยวเดียวจะญาติโยม บางทีก็ไม่เกิน1 นาทีบ้างไม่เกิน2 นาทีบ้าง อารมณ์อื่นมันเข้าแทรกคิดโน่นคิดนี่เป็นนอกลู่นอกทางเป็นของธรรมดา ถ้าเพียงมีความเกิดขึ้นอย่างนี้ของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้า ก็จงอย่าตำหนิตัวเองว่าเลว ให้ถือว่าเวลานี้เราเผลอนิวรณ์เข้ามาแทรก เราก็เริ่มต้นของเราใหม่ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกโกไปใหม่ ทำอย่างนี้ประเดี๋ยวหนึ่งจิตก็ฟุ้งซ่านประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ตั้งตนถ้าจะถามว่ามีอานิสงส์ไหม ก็ต้องตอบว่ามีอานิสงส์มหาศาล สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทนึกถึงลมหายใจเข้าออกบ้างภาวนาบ้าง หรือบางคนไม่นึกถึงคำภาวนาเลยรู้เอาแต่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ถ้าภาวนาด้วยก็ภาวนาไป ถ้าใช้เวลาสักครึ่งนาทีก็ดี1 นาทีก็ตาม สามารถทรงตัวได้แต่เลยจากนั้นจิตสั้นมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก และต่อไปถ้ารู้ตัวก็เริ่มต้นใหม่ อย่างนี้ถ้าเรียกขณิกสมาธิ ถือว่าเป็นสมาธิเล็กน้อยสมาธิประเดี๋ยวเดียว ประเดี๋ยวหนึ่งก็สลายตัวประเดี๋ยวหนึ่งก็สลายตัว แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ทำเราเรื่อยๆจนกว่าจะเมื่อยขบมากเมื่อเมื่อยขบมากเกินไปก็เลิกอย่าทนเกินไป แต่ว่าพระนายสงฆ์ขณิกสมาธิ ก็ต้องขอเอาเรื่องเก่ามาพูดกัน ถ้าคนที่นั่งนี่หน้าเก่าๆก็ไม่เยอะหน้าใหม่ก็ไม่เยอะถ้าหน้าเก่าๆก็ไม่แน่ ดีไม่ดีเรื่องเก่าก็ทะลุหายไปเลยก็มี แต่เรื่องเก่าๆคือสมาธิเล็กน้อยจริงๆแต่ว่าเขาตั้งไม่ตั้งใจในด้านความดี ตัวอย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านผู้นี้ไม่เคยสร้างความดีตั้งสมัยท่านยังเกิดมา ขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่างทำหมด ศีลห้ารายการละเมิดธรรมะที่คนรักษาก็ละเมิด ไม่มีดีสักอย่าง แต่ว่าเวลาจนจะตายเข้ามาจริงๆป่วยหนัก ลืมตายเห็นภรรยาบ้างบุตรธิดาบ้างข้าทาสหญิงชายบ้างนั่งอยู่ข้างนั่งข้างๆ ก็คิดว่าทุกคนเขาห่วงเรา แต่ไม่มีใครสามารถจะมาแบ่งทุกขเวทนาจากเราได้เลย ตอนนั้นจิตก็นึกถึงพระพุทธเจ้า เขาลือกันว่าพระสมณะโคดมมีเมตตามาก เมตตาไม่ว่าใครสงเคราะห์ไม่เลือกว่าใครถ้าใครยอมรับนับถือ ฉะนั้นเวลานี้เราขอยอมรับนับถือพระสมณะโคดม ขอให้พระสมณะโคดมมาช่วยให้เราหายจากป่วย แต่ความจริงเขานึกอย่างนั้นไม่ใช่เลื่อมใสอย่างเราพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่ เพียงนึกแค่นี้ในระหว่างที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่พอดีเขาขาดใจตายเวลานั้น ภาษาไทยเราเรียกว่าขาดใจตายแค่ตายแต่ความจริงภาษาบาลีเขาไม่เรียกตายเขาเรียกกาลังกตวา คำว่ากาลังกตวาที่หมายถึงวาระที่ต้องไปแล้ว คือไปจากร่างกายนี้ไปสู่ภพอื่น อาศัยที่เรานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติแม้แต่เพียงเล็กน้อยความยอมรับนับถือก็ไม่ดีจริง สมาธิก็ไม่ได้มั่นคง เพื่อเพียงคิดว่าขอพระองค์มาช่วยหายป่วย ถึงอย่างนั้นก็ดีด้วยอาศัยนึกถึงองค์สมเด็จพระจินสีมีอานิสงส์มากจิตว่างจากกิเลส คือเวลาที่นึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี แต่นึกถึงลมหายใจเขาออกโดยไม่นึกถึงเรื่องอื่นก็ดีเวลานั้นถือว่าจิตว่างจากกิเลส อาศัยจิตว่างจากกิเลสนี้เดียวที่มีพุทธานุสติเป็นอานิสงส์ เป็นเหตุให้สุปฏิทิตาเทพบุตรไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำมีที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร แต่อาศัยความประมาทที่ความเป็นคนคนประมาทเป็นเทวดาก็เทวดาประมาท ไปเป็นเทวดาแล้วไม่ปฏิบัติความดีต่อความดีที่สั่งสมไปมีน้อยอานิสงส์สูงก็จริงแหละแต่ว่าปริมาณน้อย นั้นการทรงสภาพความเป็นทิพย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงมีไม่มาก ต่อมาเมื่อใกล้จะหมดบุญสนาวาสนาบารมี ก็พอดีสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าไปเทศโปรดพุทธมารดา เวลานั้นท่านอากาศจารีเทพบุตรเขาเล่าสั้นๆในเวลา2 นาที ท่านอากาศจารีเทพบุตรไปประกาศชักชวนเทวดาไปฟังเทศมาพบเข้า ก็ทราบว่าท่านสุปฏิทิตะจะหมดบุญวาสนาบารมี ก็ยังประกาศให้ทราบว่าใครเป็นเจ้าของวิมานนี้ท่านจะจุติภายใน7 วันทำไมไม่ต่อบุญบารมี ท่านสุปฏิทิตะคิดรู้ตัวตัวจะตายก็ดูว่าถ้าตายจากตอนนี้ไปไหน ก็ทราบว่าต้องดิ่งลงอเวจีมหานรกเป็นต้น และเลยมาตกนรกทุกขุมเป็นเปรตสุรกายเป็นสัตว์ฐานทุกสัตว์ฐานทุกจำพวกที่ฆ่าไว้ ก็ตกใจขอให้อากาศจารีช่วยแต่ก็บอกว่าเราก็เป็นเทวดาด้วยกันช่วยไม่ได้ก็พากันไปหาพระอินทร์ พระอินทร์ก็บอกว่าช่วยไม่ได้ก็ไปหาพาไปหาพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าช่วยได้ พระเจ้าจึงเปลี่ยนเรื่องเทศจากอภิธรรม เป็นอุณหวิชัยสูตรพระเทศจบ ก็ปรากฏว่าสุปฏิทิตะเป็นพระโสดาบันที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน จะคิดว่าสมาธิเล็กน้อยไม่มีผลนั้นไม่ได้ก็ได้แต่กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนที่จะภาวนา ก็ตั้งใจคิดว่าวันนี้ความตายอาจจะมีกับเราวันนี้ก็ได้ตั้งใจไว้ก่อน แต่เวลานี้เรายังไม่ตายขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง กันอบายภูมิไว้ รายการที่3เราจะทรงศีลห้าบริสุทธิ์เพื่อหวังถึงพระนิพพาน หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็จับอานาปานุสติคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก และก็ภาวนาตามอัธยาศัยอย่าลืมนะคำภาวนาแต่มาไม่จำกัดนะ ใครภาวนาคล่องอย่างไหนไม่ต้องเปลี่ยน ให้ภาวนาตามนั้นตามเดิมที่ใครเคยปฏิบัติมา ถ้าท่านผู้ใดไม่เคยปฏิบัติมาก่อนนั้นใช้คำนาพุทโธอริยโยพุทธบริษัท เวลานี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน